สวยไซส์มินิซุปตาร์สาวเซลฟี่อวดเอวจิ๋วตัวจริงคงจะตัวเล็กนิดเดียว เมื่อวันที่ 15 โรเซ่แบล็คพิงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพบนอินสตาแกรมของเธอ โดยไม่มีคำบรรยายแคปชั่นใดๆ ในภาพโรเซ่กำลังเซลฟี่กับกระจกโดยสวมเสื้อครอบแขนกุดและกางเกงขาสั้นสีขาวรอบเอว ที่เพรียวบางและขาเรียวของเธอดึงดูดสายตา อีกภาพหนึ่งแสดงให้เห็นว่าโรเซ่กำลังเซลฟี่อยู่บนเตียงใบหน้าเปลือยเปล่าของเธอทำให้แฟนๆหลงใหลด้วยภาพลักษณ์ที่เปล่งประกายของเธอ ภาพเซนตี้กวาดยอดกดไลค์ไปกว่า 3.3 ล้าน ข้อมูลวันที่ 15 กรกฎาคมเวลา 11:35 นาทีและคอมเมนต์จากแฟนคลับอีกถล่มทลาย ที่เข้ามาบอกว่าเธอดูสวยน่ารัก และที่สำคัญเธอดูตัวเล็กมาก